Amazing Thai Fan จริงๆครับ รวบรวมความรู้สึกของนักกีฬาวอลเลย์บอลระดับโลก ที่พูดถึงแฟนๆลูกยางชาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ได้มอบความรักความอบอุ่น ความเป็นกันเองและความเป็นมิตรให้กับเหล่าๆนักกีฬา ทุกๆชาติทำให้ทุกคนนั้นหลงรักจนต้องเอ่ยปากชมว่าไม่เคยเจอกองเชียร์ที่ไหน ที่สุภาพมีมารยาทและอบอุ่นขนาดนี้ ยอมรับว่าแฟนๆวอลเลย์บอลของประเทศไทยนั้น บ้าคลั่งและรักวอลเลย์บอลมากจริงๆ ติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์ที่แอดมินนำมาฝากในคลิปนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวเทพกีฬาครับนับว่าเป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวกระแส ไวรัลเกี่ยวกับกีฬานะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของกีฬาวอลเลย์บอล หากใครอยากสนับสนุนแอดมินได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับ ให้ถึง 500 ไลค์จะขอบพระคุณมากๆ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ ในสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลเสียงเชียร์จากแฟนๆ คือพลังที่ทำให้นักกีฬาลงเล่นด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม และในศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่มาจัดในประเทศไทย ประเทศเจ้าภาพแห่งนี้ ไม่ได้เพียงมอบสนามที่งดงาม แต่ยังคงมอบบรรยากาศการเชียร์ที่ทำให้นักตบลูกยางระดับโลก ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แฟนชาวไทยนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านของความอบอุ่น รอยยิ้ม เสียงตะโกนเชียร์ที่ไม่เคยเงียบลง หรือความรักจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทย ที่ส่งไปให้กับทุกทีมแบบไร้พรมแดน สิ่งเหล่านี้กลายเป็นความทรงจำที่นักกีฬาวอลเลย์บอลระดับโลกหลายคน เลือกจะหยิบยกขึ้นมาพูดถึง พร้อมฝากคำขอบคุณจากใจกลับสู่คืนแฟนๆชาวไทย วันนี้แอดมินได้รวบรวมนะครับถ้อยคำอันลึกซึ้งของนักกีฬาแต่ละคนที่ส่งถึงแฟนๆชาวไทย เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกัน อย่างคนแรกนะครับมาชูอิชิกาวะ นักวอลเลย์บอลจากญี่ปุ่นนะครับ กัปตันทีมได้บอกว่าเสียงเชียร์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังของทุกคน ช่วยผลักดันให้เราได้มากจริงๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจอันล้นหลามจากแฟนๆชาวไทย ต่อมาดาวเด่นจากบราซิลนะครับ นั่นคือกาบี้ครับ นี่เป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดในอาชีพของฉันเลย ทั้งเรื่องของสถานที่ แฟนๆ การสนับสนุน ความใจดีและทุกอย่างเลย ประเทศไทยรักนะคะ จริงๆเนี่ยมีหลายครั้งนะครับที่เธอให้สัมภาษณ์ อย่างเช่นอันนี้ครับ อย่างที่ฉันเคยพูดตั้งแต่เริ่ม ทุกอย่างเราชนะมาได้ในวันนี้ ครึ่งหนึ่งให้บราซิล อีกครึ่งให้กับประเทศไทย ทุกสิ่งที่คุณทำสำหรับเราในวันนี้ น่าเหลือเชื่อจริงๆ ฉันรู้สึกถึงพลังความทุ่มเท และความรักที่มอบให้กับเรา หลังแพ้เมื่อวันนี้คุณก็รู้ว่าเราหมดแรงสุดๆ แต่เราได้สัมผัสถึงความรักและความใจดีของพวกคุณ และนี่คือบราซิลครึ่งหนึ่ง ไทยอีกครึ่งหนึ่ง ขอบคุณมากๆ หวังว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะว่าการได้กลับมาที่นี่มันพิเศษมากๆ และมันมากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้ง ไทยแลนด์รักนะคะ ขอบคุณค่ะ และเธอยังได้มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะครับ ในตอนที่ไปแข่งที่เชียงใหม่ ได้บอกว่า เชียงใหม่ประเทศไทย ชาวบราซิเลียนแฟนกีฬา เรารู้ว่าวอลเลย์บอลนั้นมีคุณค่ามากเพียงใดในประเทศไทย แต่ทุกครั้งที่มาเยือน ดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นจะยิ่งใหญ่และพิเศษยิ่งขึ้น ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกคุณมอบให้เราในช่วงเวลานี้ ฉันไม่ได้พูดถึงของขวัญที่จะต้องได้รับ แต่หมายถึงสายตา อ้อมกอด รอยยิ้ม การจับมือ และความรักทั้งหมดที่ทีมชาติบราซิลและฉันได้รับ เพราะลึกๆแล้ว นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือวิธีที่เราได้สัมผัสกับผู้คน วิธีที่วอลเลย์บอล กีฬาสร้างแรงบันดาลใจให้กับประเทศ และรอยแผลที่เราฝากไว้ให้กับผู้อื่น ขอบคุณอย่างมาก ตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่จุดหมายใหม่ พร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า และนำสิ่งที่ดีที่สุดของพวกคุณไปกับเรา โพสต์ไว้ยาวมากนะครับ มีคนกดหัวใจในอินสตาแกรมของเธอเนี่ยในโพสต์นี้เนี่ย 186,000 คนเลย และคอมเมนต์อีก 3,457 คอมเมนต์ คนต่อมานะครับ มีเรียนซินล่า นักวอลเลย์บอลจากอิตาลีนะครับ บอกว่า ฉันบอกทุกคนได้เลยว่าประเทศไทยนั้นพิเศษจริงๆ พวกเขาเชื่อมั่น สนุก และส่งเสียงเชียร์ให้กับทุกคน มันน่าทึ่งมากเลย และเธอได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ถึงการคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้ที่รอคอยมา 23 ปีของอิตาลีว่า เกมนี้ในบางจังหวะเราหมดแรงขาล้า เราได้พลังจากแฟนๆข้างสนามที่น่าทึ่งมาก พวกเขาสุดยอดจริงๆ ให้กำลังใจเราตั้งแต่ต้นจนจบ ยอดเยี่ยมมาก เหมือนฝันไปเลย ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันคิดว่าตัวเองนั้นทำผลงานได้ดี เพราะเราได้เหรียญทอง ฉันมีความสุขมาก และภูมิใจกับทีมของเรา มันไม่ง่ายเลย แต่เราไม่ได้ปล่อยโอกาสให้อีกฝ่ายคิดว่ามันจบแล้ว เราสู้จนหยดสุดท้าย และทำสำเร็จ ขอบคุณไทยแลนด์ หวังว่าจะได้กลับมาอีกครั้งเร็วๆนี้ ต่อมาคืออักเนสกาคอนิรุกนะครับผู้เล่นจากโปแลนด์หรือป้าน้อยเนี่ยนะครับที่ฉายาแฟนๆชาวไทยตั้งให้นะครับเขาบอกว่าขอบคุณค่ะเรารู้สึกเหมือนกับอยู่ในบ้านของตัวเองเลยบรรยากาศมันยอดเยี่ยมจริงๆขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคนเลยนะคะ ต่อมาครับบริสเฮอร์บอต ผู้เล่นจากเบลเยียมนะครับบอกว่า ประเทศไทยความสวยงามของคุณและผู้คนของคุณจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป ต่อมานะครับคือนิกาดานเดโรฟผู้เล่นจากเนเธอร์แลนด์นะครับบอกว่าขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนสำหรับการส่งเสียงเชียร์ให้กับเราที่กรุงเทพ ต่อมานะครับโรซามาเรียนะครับแฟนๆชาวไทยนั้นช่างพิเศษจริงๆต่อมาเป็นโค้ชนะครับโค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นเฟอร์ฮัตอักบาสนะครับได้บอกว่าที่กรุงเทพแฟนๆรักวอลเลย์บอลเมื่อลูกบอลลอยอยู่กลางอากาศพวกเขาจะตะโกนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งคอยส่งพลังให้กับเราอย่างเต็มที่ผมมีความสุขมากที่ได้พาทีมมาเล่นที่นี่จากอักบาสนะครับโค้ชของญี่ปุ่น ต่อมาคือพิมพิชยาก๊กลำนะครับบีมนักกีฬาทีมชาติไทยเรานะครับได้บอกว่าขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนทั้งหมดเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่สวยงามมากๆในกรุงเทพกับแฟนๆชาวไทยของฉัน ในส่วนของโค้ชตุรกีนะครับโค้ชแดเนียลได้พูดถึงประเทศไทยนะครับ3สิ่งในประเทศไทยที่ชอบมากที่สุดแกบอกว่าอันดับแรกนั้นคือแฟนๆชาวไทย ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่าแฟนๆที่นี่สุดยอดมาก อันดับ2ผมขอเลือกเป็นนวดไทยมันดีมากๆอันดับ3สุดท้ายคือวัดผมได้ไปเห็นทั้งความสวยงามบรรยากาศและเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เรื่องเล่ามากมายของประเทศไทยผมรู้สึกซึ้งถึงคุณค่าในเรื่องราวเหล่านี้จริงๆในส่วนของกัปตันทีมอิตาลีนะครับกัปตันอันนาได้พูดถึงประเทศไทยว่าอยากจะกลับมากินผัดไทยที่ไทยมาหาแฟนๆชาวไทยและมานวดไทยบ่อยๆฉันว่านวดแผนไทยมันหนักไปหน่อยแต่ถ้าเป็นนวดอโรมานะโอ้โหสุดยอดไปเลย นี่คือสิ่งที่กัปตันทีมของอิตาลีนะครับได้บอกว่าอยากจะมากินผัดไทยอยากจะมาหาแฟนๆชาวไทยแล้วก็อยากจะมานวดอโรมา เอาละครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่แอดมินได้นำมาฝากในคลิปนี้เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับการให้สัมภาษณ์หรือสิ่งอะไรต่างๆที่นักกีฬาต่างชาติระดับโลกนะครับเขาพูดถึงประเทศไทยเราในการเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนครับมีอีกหลายคนเลยที่ได้พูดถึงประเทศไทยแต่ในคลิปนี้เนี่ยคือเอามาเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าอยากฟังคนอื่นๆเนี่ยก็ติดตามแอดมินต่อไปนะครับเผื่อจะมีอัปเดตให้ฟังกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับที่ชาวต่างชาติเขาได้มาประเทศไทยได้รู้จักได้เห็นถึงความรักความอบอุ่นจากแฟนๆชาวไทยจริงๆได้มาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆในประเทศไทยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ชอบแฟนๆชาวไทย หรือใครไปเที่ยวเนี่ยก็จะชอบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ วัดวาอาราม หรือนวดแผนไทยนะครับ ก็จะเห็นทั้งนักกีฬาและโค้ชได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าเมื่อมาไทยก็ต้องนึกถึงสิ่งนี้ เอาละครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมแอดมินจ่าครับกับช่องตัวเทพกีฬาเนี่ยก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบนะครับ เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ